พระธรรมโอวาทของหลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ เรื่อง แผนที่ต่างจากภูมิประเทศ ธรรมเมานี้มันมากมาย อกุศลธรรมเมา อนาคตาธรรมเมา ธรรมเมานี้นำมาเป็นตัวสังขาร สังขารกับสมุทัยอันเดียวกันนั่นแหละ กำหนดเข้าไปให้มันเห็นทิฏฐิภูตังก็พอแล้ว ไม่ต้องเอามากมาย ไปยึดเอาอย่างนั้นอย่างนี้ ไปสำคัญมั่นหมายอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นธรรมเมาไปหมด ทำให้รู้จักที่เกิดของธรรม ที่ดับของธรรม ปฏิบัติอยู่อย่างนี้แหละ รู้มากมายตามแผนที่ปริยัติธรรม แล้วปฏิบัติไม่ถูก แผนที่ต่างหากต้องวางแผนที่ให้หมด ค้นหาอยู่ในภูมิประเทศจึงใช้ได้ ไม่อย่างนั้นไปยึดเอาอย่างนี้บ้าง อย่างนั้นบ้าง เป็นธรรมเมาไป เวลาเจ็บหลัง เจ็บเอว อริยสัจธรรมเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นในก้อนธรรมอันนี้แหละ ก้อนธรรมโมก็อันนี้แหละ ก้อนธรรมเมาก็อันนี้แหละ ทุกขสัจมันก็เกิดอยู่ที่นี่ สมุทัยสัจมันก็เกิดขึ้นในนี้ นิโรธสัจมันก็เกิดขึ้นที่นี่ มันจะไปเกิดที่ไหน เจ็บแข้ง เจ็บขา เจ็บหลัง เจ็บเอว เจ็บก้าว เมาหัว มรรคผลนิพพานมันก็เกิดขึ้นที่นี่แหละ ถ้าปฏิบัติให้ตั้งอยู่ในหลักอันนี้แล้ว ก็ตั้งอยู่ในธรรมนั่นแหละ ตั้งอยู่ในศีล ศีลก็คือการนำความชั่วความผิดออกจากกายจากวาจาจากใจของตน หรือเรียกอีกอย่างว่ามรรค มรรคก็คือนำความผิดออกจากตนนั่นแหละ มันจึงเป็นหนทาง เอาแต่น้อยเท่านี้ก็พอ อย่าไปเอามากจะเป็นธรรมเมาไป เอาเข้าเอาเข้าจริงๆ พุทโธธัมโมสังโฆเป็นธรรมเมาไปเสีย เพราะไปติดสังขาร สมุทัยก็อันเดียวกันนี้แหละ มรรคธรรม วิโมกขธรรมก็อันเดียวกันนี้แหละ มรรคสัจอันใด วิโมกขธรรม เป็นที่ดับทุกข์ก็อันนี้ อริยมรรคยกขึ้นก็เหมือนกับศีล ศีลห้า ศีลแปด วินัยศีลห้า วินัยศีลแปด ก็อันเดียวกันนั่นแหละ คือการนำความผิดออกจากกายจากใจ ศีลก็คือการนำความผิดความชั่วออกจากกายจากใจ อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นเรื่องของสังขารมาแต่ดึกดำบรรพ์ นับภพนับชาติ นับอสงไขยไม่ถ้วน เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด อดีตเป็นธรรมเมา อนาคตเป็นธรรมเมา จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน วางในปัจจุบัน ตัดออกในปัจจุบัน กิเลสตัณหาความพอใจไม่พอใจ ตัดออกในปัจจุบันจึงเป็นธัมโม เอาแต่อดีตอนาคตเป็นธรรมเมา ถ้าจะเจริญมรรคก็เทียบเคียงกับศีลห้า ศีลแปด อุโบสถ ศีล10ก็เหมือนกัน รวมลงในอริยมรรค ต้องฝึกตา หู จมูก ลิ้น กาย อินทรีย์ทั้งห้านี้แหละ ฝึกทวารทั้งห้าให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้ ศีลห้าก็ตาม ศีลแปดก็ตาม ศีล10ก็ตาม ตั้งไว้ในใจนี้ ความผิดเกิดขึ้นก็นำออกเสีย นำความผิดความชั่วออกจากกายจากวาจาจากใจ ออกจากตาหู จมูก ลิ้น กาย ตานี้สำคัญ ธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุ ตาเป็นเหตุ หูเป็นเหตุ จมูกเป็นเหตุ ลิ้นเป็นเหตุ กายเป็นเหตุ ละให้มันได้ ตัดให้มันได้ ให้มันดับลงไปให้ได้ วางสังขารสมมุติเสียแล้ว มันจึงรู้แจ้งทุกข์ ก้อนธัมโมก็อันนี้ ก้อนธัมเมาก็อันนี้ การกำหนดรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ ก็จับก้อนอันนี้แหละขึ้นมา ทุกข์มันก็เกิดขึ้นที่นี่ สมุทัยมันก็เกิดที่นี่ มรรคมันก็เกิดที่นี่ นิโรธมันก็เกิดที่นี่ รู้แจ้งมรรคผลนิพพาน รู้จริงเห็นจริงก็เห็นที่นี่แหละ ถ้าไปรู้แจ้งที่อื่นใช้ไม่ได้ เป็นธรรมเมาไป ถ้าเรากำหนดขึ้นแล้วสัญญามันก็ตั้งขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลายอเนกอนันต์นับไม่ถ้วน ตัดพระธรรมเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ ก็ชี้ลงสู่กายสู่ใจของเรานี้ทั้งสิ้น ไตรโลกทั้งสามนี้ กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา ไตรวัฏมันหมุนอยู่ในไตรโลกอันนี้ อกุศลธรรมเมาเป็นรากเหง้าของกิเลส 1,500 ตัณหา 108 สังโยชน์ธรรมก็ดี โยคธรรมก็ดี โอดคธรรมก็ดี พระพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นพุทธนายก พระองค์พาพุทธเวไนยสัตว์ให้รู้แจ้งสัจธรรม ตัดข้ามสังขารโลก โอคะอันกันดาร กาโมคะเป็นธรรมเมาที่หนึ่ง ภโวคะเป็นธรรมเมาที่สอง ทิฏโทคะเป็นธรรมเมาที่สาม อวิชโชคะเป็นธรรมเมาที่สี่ ซึ่งเป็นความมืดไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรม ดับอันนี้ได้แล้วก็เบาอกเบาใจ กิเลสอนุสัยมันสำคัญ ถ้าเราบอกว่าเอาปัจจุบันนี้แหละ พอเราตั้งท่าใส่มัน มันก็ตั้งท่าใส่เราเช่นกัน กิเลสตัวนี้ให้ระวัง มันครองใจสัตว์ทั่วโลกมาแต่ดึกดำบรรพ์ ขันติบารมีอดทนด้วยกาย อดทนด้วยวาจา อดทนด้วยใจ ความพอใจก็เป็นกิเลส ความไม่พอใจก็เป็นกิเลส ตัณหาก็เหมือนกันนั่นแหละ มันหมุนอยู่ในไตรวัฏ เกิดก็เพราะตัณหา ตายก็เพราะตัณหา ทุกข์ก็เพราะตัณหา สุขก็เพราะตัณหา ความพอใจก็เพราะตัณหา ความไม่พอใจก็เพราะตัณหา อะไรอะไรก็เพราะตัณหา มันหมุนอยู่ในไตรโลกอันนี้ ต้องค้นลงมาสู่อันนี้ อย่าไปค้นลงในที่อื่น ค้นไปที่ก้อนธรรมโม ก้อนธรรมเมานี่แหละ เป็นที่ตั้ง ผู้ที่จะดำเนินการฝ่ายโลก ก็เอาสมบัติอันนี้แหละเป็นที่ตั้ง นักบวชทั้งหลายผู้ตั้งอยู่ในศีล ในธรรมวินัยก็เอาก้อนนี้แหละเป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้งของศีล เป็นที่ตั้งของธรรม เป็นที่ตั้งของมรรค เป็นที่ตั้งของผล เป็นที่ตั้งของพระนิพพาน รู้เข้ามาสู่อันนี้แหละ อย่าไปยึดถือเอาอย่างอื่น